โอเค วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปน้ำตกผาลี่นะครับ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยไปดูตอนที่ฝนมันตกแค่ไหน คือมันตกเสร็จแล้วนะ ตอนที่เราเคยมาก่อนหน้านั้นคือมันมาตอนปลายฝน น้ำมันก็เลยน้อยเนาะ แล้วเราก็ก็เลยอยากมาดูตอนที่น้ำมันเยอะๆอะฝนตกอะใหม่ๆ มันจะมีน้ำเยอะแค่ไหนนะครับ อันนี้คือป้ายที่หลงเหลืออยู่นะ เลือนลางหมดแล้วนะนี่ครับ ระยะทางเข้ามาก็ไม่ไกล ถ้าเดินมาก็คงไกลอะนะ ถ้าขึ้นรถมาก็คงไม่ไกลเท่าไหร่ สองสามกิโลเนาะ นี่ไอ้ฝนมันยัง ตอนนี้ฝนยังรินอยู่นะ นี่เม็ดฝนริน โอ้ นี่ไงน้ำ อ่า นี่ไง นี่ครับ เห็นน้ำแล้วนี่นี่ น้ำนี้มันก็จะไปรวมกันกับข้างล่างอ่ะนะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับคุณผู้ชม นี่คือน้ำตกผาลี่ Shut down มีป้ายเตือนระวังลื่น โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันต่อครับ